ครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำขั้นตอนการเข้ารับบริการที่Doctor Pan Rehab สหคลินิกนะครับสำหรับผู้ป่วยเด็กครั้งแรกนะครับผมโดยเริ่มต้นนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับให้กรอกข้อมูลนะครับลงทะเบียนนะครับประวัติส่วนตัวต่างๆนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีแบบประเมินนะครับให้ทำในการคัดกรองพัฒนาการนะครับของน้องๆนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักนะครับก็คือกลุ่มน้องๆออทิสติกนะครับแล้วก็กลุ่มเด็กสมาธิสั้นนะครับหลังจากที่ทำแบบประเมินคัดกรองพัฒนาการเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาแนะนำบริการนะครับแล้วก็คุยเรื่องสมุด follow up book ของเรานะครับโดยในสมุด follow up book นะครับก็จะมีข้อมูลการรักษาเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับรวมถึงผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในการรักษาด้วย TMS นะครับ ก็จะใช้เวลาตรงนี้สักประมาณ 5-10 นาทีนะครับหลังจากที่คุยสมุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะให้ไปพบคุณหมอนะครับเพื่อที่จะทำการตรวจประเมินนะครับอาการของน้องนะครับผมรวมถึงวางแผนการรักษาครับโดยตรงนี้นะครับคุณหมอก็จะใช้เวลาสักประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็หลังจากที่คุณหมอได้ทำการตรวจประเมินอาการเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงวางแผนการรักษาแล้วนะครับ ก็จะให้น้องๆนะครับเข้าไปนั่งรอที่ห้องทำการรักษาด้วย TMS นะครับแล้วก็คุณหมอนะครับก็จะทำการรักษาให้นะครับในครั้งแรกนะครับร่วมกับนักกายภาพบำบัดครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเป็นคนติดตามผลนะครับการรักษาในทุกๆ ครั้งนะครับมีการนัดพบคุณหมอนะครับหลังการรักษาทุก 10 ครั้งครับเพื่อที่จะประเมินผลนะครับว่า พัฒนาการเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงวางแผนการรักษาต่อไปครับ